สวัสดีค่ะ มาเจอสานะคะ วันนี้เรามาตามดูลูกค้านะคะ ที่ใช้ตัว วาย ซี แอล นะคะ บวก Terminate ทักมาบอกว่าโหตายดีมากนะคะ แต่จะตายดีขนาดไหน เดี๋ยวตามสาไปดูกันเลยค่ะ พอดีจังหวะมาถึงนะคะ ก็จะเห็นว่านี่เลยนะคะ ว่าโอ้โหตายตายดีมาก อันนี้คือสภาพที่เรายังไม่ได้ลงไปดูนะคะ อันนี้อยู่กับพี่อะไรนะคะ
สำราญครับ
พี่สำราญนะคะอยู่ที่ที่ไหนเอ่ยบอกบอกที่
ครับ เอ่ออยู่อำเภอไทรงามตำบลหนองไม้แตงครับ อยู่หมู่สอง
ค่ะ
กำแพงเพชรครับ
ฮัลโหลจ้า
ค่ะ อยู่ไทรงามบ้านหนองไม้แตง
ครับ
หมู่สอง
นะคะหมู่สองนะคะ
ครับ
น้องไม่ใช่
อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะไหนพี่
ครับ
อัดคลิปอยู่
ที่บอกว่าใช้แล้วตายดีเป็นยังไงคะ
ทางนี้ครับ
อันนี้ฉีดไปได้กี่วันแล้วพี่
ประมาณสิบสองวันครับ
สิบสองวัน
ครับ
อ๋อที่เขาบอกว่าตายดีตายดี
ตอนแรกมันจะเหลืองเยอะ แต่นี่มันเริ่มยุบไปแล้ว มันเริ่มยุบไปละ
อือหือ
ก็จะมีเท่าที่เห็นเนี่ยที่เหลือง
โอ้นี่เห็นเห็นชัดเลยนะ
ๆเนี่ยครับ
โอ้โห ที่บอกว่าตายดี
เสียงเนี่ยอยากให้ฟังเสียงย่าหลุดจัง
นะ เสียงเสียงเอี๊ยดนี่คือแบบบาดใจจริงๆเลยอ่ะบาดบาดแบบอี๊ดอะโอ้โหโอ้โหโอ้โหบอกว่า ยกนิ้วนะคะ อาการตายตายแบบนี้เลยนะคะ พี่พี่สำราญคะนี่ข้าวกี่วัน
ครับ ข้าวตอนนี้ประมาณสี่สิบสองวัน
สี่สิบสองวันนะคะ ฉีดแล้วสิบสองวันเหมือนกัน
ครับ
เนาะก็เท่ากับว่าวันที่เอามาฉีดคือข้าวสี่สิบวันนะคะ ฉีดไปแล้วเนาะโหบอกเลยนะคะ อันนี้ดึงออกมานะคะ มันเน่าที่ไส้เน่าที่ไส้แบบนี้เห็นไหมคะ ลักษณะการตายนะคะ ใบก็จะเริ่มเหลืองๆแต่จะบอกว่าโหพี่ข้าวนกพี่เยอะมากเนาะถ้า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 มองเห็นนี่คือแบบถ้ามองด้วยตาเปล่านี่แบบ
ครับเยอะเยอะครับ ครับ ใช่ใช่ เยอะมากครับ
โอ้โหตก
อันนี้ยุบไปเยอะนะพี่
ครับ
ยุบไปเยอะละ
ยุบไปเยอะแล้วค่ะยุบไปเยอะแล้ว
เขาบอกถ้ามาก่อนเนี่ยจะเห็นเยอะ
ยุบไปเยอะแล้ว
เพราะว่าเขาเห็นผลตั้งแต่เจ็ดถึงเก้าวันแรกที่ใช้เลย
เหรอโอเคโอ้โหพี่บอกเลยประทับใจนะคะโอ้โหนี่ดึงออกมานี่คือบอกเลย อันนี้ก็เน่าเน่า ไม่รอดอ่ะเอาบอกเลยไม่รอดอ่ะ มิสซิลี
จะถอนอีกไหมผมจะได้ถอนให้
เนาะ จะถอนอีกไหมโอ้โหบอกเลย
ถ้าไม่ถอนจะได้ขึ้น
ปลื้มปลื้มนะคะปลื้มนะคะ
ขึ้นเลยค่ะพี่ขึ้นเลยถ้า
<laughs> ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นได้
ถอนก็ทั้งนาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถอนทั้งนานะคะ อันนี้ พี่สำราญเขาก็ใช้แล้วเนาะฉีดไปแล้วว่าเห็นผลจริงนะคะ วาย ซี แอล บวก Terminate นะคะที่บอกโอ้โหพูดกันนักพูดกันหนาข้าวนกข้ายังไงเนาะข้าไม่ตายบอกเลย
ไม่เอา ของไม้ ไม้กล่องเราใส่แล้วเหรอใส่
พี่
ครับ
ฝากฝากหน่อยใครที่เจอปัญหาข้าวนกเยอะๆแบบพี่เนี่ย จะทำยังไง ฝากไว้อยากให้ใช้ตัวไหน อยากแนะนำอยากบอกอะไรบอกเลย
เอ่อ วาย ซี แอล กับ Terminate นี่แหละครับ เพราะผมก็ใช้มาเยอะแล้วยาผมก็ทำนามานานแล้ว
อืม อ่า
ก่อนที่จะมาฉีดรุ่นนี้ผมก็เก็บมาแล้ว ผมก็ฉีดมาแล้ว ไม่ตายครับ
อ๋อฉีดไม่
ผมก็
อัตรา
ตาย
เลยตัด
การใช้ค่ะ
พอดีเปิด YouTube ดู
อ๋อ
ก็เลย ได้เจอเนี่ยครับ ตัวยาตัวเนี้ยครับ
ได้เจอได้เจอดู YouTube ช่องอะไรนะ
เกษตรออนไลน์
ช่องอะไร
เกษตรออนไลน์ครับ
อ่าช่อง YouTube เกษตรออนไลน์ใช้แล้วเห็นผลจริงได้จริงพี่สำราญกล้าคอน
เยี่ยมครับ
เยี่ยม แล้วบอกว่าจะบอกว่าเอาโอเคเยี่ยมเยี่ยมนะโอ
Confirm
ครับ
เคเยี่ยมเห็นผลจริงนะคะหลักฐานมีนะคะใช้ใช้จริงรู้จริงลงจริงทำจริงใช่ไหมพี่สำราญ
ครับผม
ค่ะอ่ะเราเราไม่ได้ต๊อกกันใช่ไหม
ไม่ได้ตอกครับ
อ่ะบอกเลยโทรไปหาเราเองเลยบอกโหมาดูที่นาเหอะ
ใช่
แม่ตายดีจังเลยแบบประทับใจใช้ยาหมดมาเป็นแสนแสนกี่ตัวก็ไม่ตายใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเจอตัวนี้รอบหน้าจะใช้อีกไหม
ใช่ครับ
มีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีมีเพื่อนมีพ่อมีแม่มีกิ๊กมีเมียมีใครที่ทำนา
<chuckles>
อยากให้มาใช้ไหม
อยากครับ
อ่ะอยากเห็นไหมเออบอกแล้วนะกล้าแนะนำให้ทุกคนมาใช้นะคะหรือถ้าใครไม่เชื่อโทรหาพี่สำราญได้ที่
<chuckles> ศูนย์แปดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์แปดครับ
อ่า ก็ใช้คำว่ามาลงถึงนานะคะแต่บอกเลยว่าโหพอเห็นนาแบบนี้ข้าวยุบแบบนี้เอาละได้ข้าวหลังจากที่พี่ฉีดไปแล้วอ่ะข้าวต้นข้าวมีอาการเป็นยังไงบ้าง
ที่สอบมาทางนาก็
ปกติครับ
เขียวปกติ
เท่าครับ เท่าที่ผมสังเกตอะนะปกติ
ค่ะ ปกติไม่มีเหลืองไม่มีอะไร
ไม่มีครับ
ค่ะแล้วฉีดไปแล้วกี่วันเห็นผล
ก็ประมาณห้าวัน
ห้าวันเห็นผลแล้วข้าวก็ยังไม่มีอาการ
ครับ
ค่ะแล้วแล้วพี่รู้ได้ไงว่าไอ้ไอ้ที่มันเหลืองๆจะเป็นหญ้า
ก็
ดึง
ดึงออกมาครับ
ดึงออกมาก็คือข้าวต้นข้าวที่เราเห็นก็ยังจะเขียวปกติอยู่แบบนี้
ครับใช่ใช่
นะคะ แต่ถ้าเป็นหญ้ามันก็จะมีอาการเหลืองให้เห็นถ้าเราอยากมั่นใจว่าเฮ้ยไอ้ต้นที่ตายมันเป็นหญ้าจริงไหมเราก็ไปถอนต้นหญ้ามาดูนะคะลักษณะต้นหญ้าที่เราถอนออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เนาะก็ยังไงก็บอกเลยนะคะฉีดตัวนะคะ ไว ซี แอล บวก Terminate นะคะข้าวไม่แดงไม่โทรมไม่งันนะคะตัวนี้นะคะพี่สำราญกล้า confirm นะคะแล้วบอกว่า
ครับใช่
ดีจริง
ดีจริงครับ
ดีจริงนะคะตัวนี้เลยนะคะทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของวิธีการใช้นะคะว่าพี่สำราญคะเอาตัวนี้มาใช้พี่ใช้แบบไหนอะคะ
แค่สองชุดต่อน้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะที่เดี๋ยวมีคำถามว่าเอ๊ะโมเมว่าเราเอาได้เอายาตัวอื่นมาใส่ด้วยไหมตัวนี้พี่ใช้สองตัวนี้โดดๆเลยใช่ไหมคะ
สองตัวเนี้ยครับ
ไม่ได้เอาตัวอื่นมาใส่
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ได้เอาตัวอื่นมาใส่
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ผสมอะไรลงไปในนั้น
ไม่ได้ผสม
ไม่ได้ผสมเลยนะคะใช้สองชุดต่อหนึ่งถังสองร้อยลิตรใช้ใช้ตัวนี้ฉีดไปแล้วเริ่มเห็นอาการว่ามันผิดปกติอย่างเงี้ยตั้งแต่วัน
ใช่ วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าเริ่มเห็นอาการ
ตอนแรกวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ย ผมก็ยังไม่อุ่นใจนะพูดง่ายๆไม่อุ่นใจแล้วมาทีเดียวมันก็เขียวก็เขียว
อ่าค่ะ
คือไม่มีอาการให้เราเห็น
ค่ะ อ่าค่ะ
พอวันที่ห้าปุ๊บเริ่มเหลือง
อืมวันที่ห้าเริ่มมีอาการ
ครับ
เริ่มแบบช็อกโอ้ยไม่ไหวแล้วโอเค
ใช่หกเจ็ดแปดมันก็เหลืองไปเรื่อย
อ่าค่ะ ค่ะแล้วก็เหลือมไปเรื่อยเหลือมไปเรื่อยเหลือมไปเรื่อยจนแบบว่ามั่นใจแล้วอุ่นใจแล้วว่ามันตายชัวร์
ครับ ใช่
ใช่ไหมคะก็เลยโทรมาหาเราบอกว่าตามมาดูได้เลยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแบบนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ ครับครับตายแล้ว ตายแล้วครับ
นั่นไงก็บอกว่าใช้แล้วตายดีนะคะไม่อยากจะบอกนะว่าแค่ดึงออกมาฟังเสียงแล้วก็สะท้านใจนะคะดัง
ไหนพี่ใหญ่น้ำกิน พี่ใหญ่
อี สวายแบบนี้ไส้เน่ามากนะคะบอกเลยบอกเลยว่า
มีไหนแล้วมีแต่ไอ้ลูกรถเครื่อง
อย่างนี้แค่ถอนนะถอนนะแล้วฟังเสียงนะคะ
เอออยู่ในตู้อะ
มันจะตายแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงออกมา
มันก็ไม่น้อยกว่ามันก็
อืม โอ้ยไส้เน่า เจอแบบนี้ก็เน่าเลยค่ะต้องตัวนี้เลยนะคะ ไว ซี แอล บวก Terminate ตัวนี้นะคะสาฝากไว้ด้วยนะใครมีปัญหาเรื่องหญ้าข้าวนกหญ้าดอกขาวลิเกหรือพุ่มพวงนะคะโทรมาหาสาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หก สี่ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แอดไลน์เกษตรออนไลน์นะคะมีปัญหาเรื่องนาข้าวโทรหาสาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้สาลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย